ในคลิปนี้จะพูดถึงการทำให้ Windows รันคำสั่ง Linux ได้ โดยตัวอย่างที่แสดงให้ดูในวันนี้นะครับ จะเป็น Windows 10 เริ่มต้นมาก็เปิด Control Panel ขึ้นมาก่อน จากนั้นนะครับก็ไปที่โปรแกรมนะครับ พอคลิกตรงโปรแกรมแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้านี้ ก็ให้เลือก Turn Windows Feature on or off เสร็จแล้วก็ให้ไปเปิดฟีเจอร์นี้ครับ Windows Subsystem for Linux นะครับ ก็มีคำอธิบายนะครับ บอกว่าเนี่ยสามารถที่จะ run Shell นะครับ แล้วก็เครื่องมือต่างๆของ Linux บน Windows ได้เลยนะครับ ก็ไปคลิกเปิดนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกโอเคนะครับ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็ถามว่าเนี่ยต้องอะไรนะ ต้อง reboot นะครับ เราก็สั่ง restart ไปนะครับ พอ restart แล้ว ก็ให้คลิกตรง start นะครับ แล้วก็ไปให้คลิกที่ตรง start ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ search คำว่า Microsoft Store นะครับ แล้วก็เลือก Microsoft Store ขึ้นมา จากนั้นนะครับก็อันนี้คือ Microsoft Store นะครับ ก็ไป search คำว่า ubuntu นะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกเลยนะครับ ubuntu ตัวนี้ตัวแรกเลยนะครับ แต่แล้วแต่นะครับ ต้องการเวอร์ชันอื่นก็ไปเรียกดูได้นะครับ จากนั้นก็คลิกตรง get นะครับ แล้วก็เขาก็รอสักพักหนึ่งนะฮะ ก็จะดาวน์โหลดตัว ubuntu มานะครับ อันนี้ก็จะแตกต่างกับ ubuntu ที่ไปโหลดมาเองจากเว็บของ ubuntu นะครับ ซึ่งอันนั้นจะเป็น ISO ไฟล์ เป็น image ไฟล์ที่เราไป burn ลงดิสก์ได้นะครับ อันนั้นจะเป็นตัวที่ใหญ่กว่านะครับ เนื่องจากว่ามีโปรแกรมมาเยอะกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่มีเท่าที่จำเป็นนะครับ ก็ไซส์ประมาณ 200 กว่าเมกนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการลงอะไรเพิ่มเติมก็ต้องใช้คำสั่ง unix ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ โอเคนะ ก็ดาวน์โหลดมานะครับ 200 กว่าเมก จากนั้นพอเสร็จสิ้นปุ๊บนะครับ ก็คลิกตรง Launch ก็จะมีหน้าต่างนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ ก็เป็นการบอกว่าติดตั้งอยู่นะ ubuntu นะ ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะถาม Username นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ป้อนเป็นชื่อเล่นชื่อจริงของเราก็ว่าไปนะครับ ใส่เข้าไป username นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ ระบุเป็น ใส่ username แล้วก็ใส่เป็น password เข้าไปด้วยนะครับ ใส่ password แล้วก็ retype password ไปนะครับ พอเสร็จสิ้นมานะครับ ก็จะขึ้นเป็น prompt ตรงนี้นะครับ พร้อมที่จะใช้คำสั่ง Linux ได้แล้วตรงนี้นะครับ